กลุ่มสมาชิกชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการจำนวนเกือบ 50 คัน ได้รวมตัวกันตั้งขบวนรถ เดินทางจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ มายังศูนย์การค้าโลตัสพลัสถนนศรีนครินทร์เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณจิตรดาสิทธิเลิศจัญญา ผู้ที่คอยให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการ โดยในปี 2013 คุณจิตรดาสิทธิเลิศจัญญา ได้ทำหน้าที่ตำแหน่งผู้จัดการทีมสมุทรปราการ เอฟซี ซึ่งหลังจากจบพิธีแถลงข่าวแล้ว ทางกลุ่มสมาชิกชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการ ได้ร่วมให้กำลังใจ กล่าวแสดงความยินดีกับคุณจิตรดาสิทธิเลิศจัญญา พร้อมทั้งถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึก ถือเป็นความร่วมมือการขยายฐานกลุ่มแฟนบอลของสมุทรปราการ เอฟซี ในปี 2013 อีกด้วย ทางนี้หลังจากจบกิจกรรมของสโมสรสมุทรปราการ เอฟซี แล้ว ทางกลุ่มสมาชิกชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการยังได้ร่วมชมมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องบ่าววีอีกด้วย โดยชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการยังได้ฝากประชาสัมพันธ์การเตรียมจัดงาน night party ของทางชมรมบิ๊กไบค์สมุทรปราการ ที่ได้รับการสนับสนุนจากนายชนสวัสดิ์อัศวเหม และนายพูนผลอัศวเหม ในการจัดงานดังกล่าว โดยมีกำหนดจัดงานขึ้นในวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2556 ณ ลานหน้าคลังน้ำมันพีทีถนนท้ายบ้าน โดยภายในงานพบกับร้านค้าและร้านตกแต่งรถมากมาย และชมการแสดงของวงดนตรีชื่อดัง วงไมโคร ขอเชิญชวนพี่น้องชาวสองล้อ เข้าร่วมงานจุดนัดพบ เข้าร่วมขบวน ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ในเวลา 15:30 น.งานนี้มีค่าลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น สอบถามรายละเอียดหรือติดต่อจองบูธได้ที่คุณซุ่น หมายเลขโทรศัพท์ 0815626253 หรือคุณเบิ้ล
ชาวช่องสองชาวโซเชียล
0899962599 ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคนเลยครับโดยเฉพาะแฟนคลับทุกๆคนครับ